สวัสดีค่ะ หงนะคะ จากเพจใช้ดีบอกต่อค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้มีตามชื่อคลิปเลยค่ะว่าซื้อทำไมเสียดายเงินนะคะ วันนี้หงมีของอยู่ บางชิ้นที่ซื้อมาแล้วมันไม่โอเคอ่ะ คือเหมือน มันฮิต บางอย่างมันฮิต บางอย่างมันก็แบบอยากลองเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อมา พอซื้อมาเสร็จใช้แล้วมันไม่โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยเนาะ อันนี้คือต้องขอโทษแบรนด์ด้วยนะคะ คือบางอย่างอ่ะ มันไม่โอเคจริงๆอ่ะ ก็เลยบอกว่ามันไม่โอเคเนาะ จะ โดนแบนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ คือเสียวมาก อ่ะ อันแรกเลยเนาะ อันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนละกัน ลิปมัน สองอันเนี้ย คือฮิตมาก แต่ว่า มันไม่ดี มันหงใช้แล้วมันไม่โอเคอ่ะ อันแรกคืออันนี้เลย หงว่าทุกคนต้องรู้จักแน่ๆอ่ะ มันคือ Maybelline Baby Lips อะค่ะ ที่แบบ ฮิตสุด ฮิต ไม่รู้จะบอกว่าฮิตยังไงอ่ะ คือทุกคนใช้ทั้งเมืองนอกเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันพอหงใช้อ่ะ คือมันหอมดีนะ แล้วมันก็ถูกด้วย แต่ว่าพอซื้อมาทาแล้วมันไม่ ให้ความชุ่มชื้นมากพออ่ะ คือปากก็ยังแห้งอยู่อ่ะ อันเนี้ยเสียดาย100กว่าบาท คือเสียดายเงินไหม คืออะไรที่ซื้อมาแล้วมันใช้แล้วมันไม่โอเค มันก็เสียดายเงินใช่ไหมล่ะ ถึงมันจะ100กว่าบาทอะไรเงี้ย อันนี้กลิ่น Energizing Orange หอมนะ แต่ว่า ไม่โอเค ไม่ซื้อแล้ว อันต่อไป Burt's Bees อันนี้ก็ฮิตเหมือนกัน เนี่ย ไม่รู้ทำไมอ่ะ ของฮิตแล้วหงซื้อมาใช้แล้วมันไม่โออ่ะ อันนี้คือลิปมันแล้วมันเป็นกลิ่นน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นน้ำผึ้งที่แบบ คือตอนซื้อมันซีลมาใช่ไหม แล้วเราก็ไม่รู้ไง ก็น้ำผึ้งคงหอมดีอะไรเงี้ย แต่คือมันเป็นน้ำผึ้งที่แบบเหม็นมากอ่ะ คือกลิ่นแย่แบบแย่อ่ะ ดูดิเต็มหลอดนะ ยังแบบเหลือตั้งเยอะอ่ะ แล้วประเด็นคือ ที่แย่ไปกว่ากลิ่นคือพอทาปุ๊บปากเบิร์นจ้า คือยังไง แห้งลอกแล้วคันแบบ คือแย่มากอันเนี้ย คือถ้าคะแนนแบบมีต่ำกว่า0ก็จะให้ คือติดลบอะแย่แบบ ไม่โอเค กับหงนะ แต่คนอื่นอาจจะใช้แล้วดี คือไม่ได้เลยอะอันเนี้ย อันต่อไป คืออันนี้ Number 7 Beautiful Skin Quick Thinking Wipe มันเป็นกระดาษเช็ดหน้า ซึ่งขายอยู่ในบูธเป็นของ Number 7 แล้วตอนซื้อมาเนี่ย ของ Number 7 อ่ะ ส่วนใหญ่มันก็โอเค คือใช้ได้ไม่แย่ แต่อันเนี้ยคือซื้อมาแบบ ใช้ยังไม่ทันถึงครึ่งเลย แห้งจ้ะ ตอนนี้คืออะไร เอามาเป็นผ้าเช็ดโต๊ะจ้ะ คือแห้งแบบนี่แห้งเลยนะ ทั้งที่หงอ่ะ ปิดฝาสนิท เปิดปุ๊บปิดปั๊บตลอด อันเนี้ย แล้วคือก็พยายามใช้ นอกจากที่แห้งแล้วก็คือตอนที่ยังไม่แห้งก็เช็ดไม่สะอาดด้วย เสียดายอะมันน่าจะดีกว่านี้อะทั้งที่แบบแบรนด์มันก็โอเคแล้วมันก็ชอบลดราคาแทนที่เราจะแบบซื้อมาแล้วมันแบบได้ใช้ได้ซื้อมาตุนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่โอเคนี่คือเหลือแบบครึ่งหนึ่งเลยอะแห้งไปแล้ว เนี่ยไม่ work อันต่อไป คืออันนี้ Jurlique Lavender Hydrating Mist อันเนี้ยไม่ใช่ไม่ดีนะคือดี ดีมากเลยแหละทั้งกลิ่นทั้งเนื้อสัมผัสพอฉีดไปแล้วสดชื่นดีมากแต่ที่บอกว่าเสียดายเงินเนี่ยเพราะว่าราคา มันสูงเกินกว่าที่จะเป็นน้ำฉีดหน้าปกติอะคือถ้าน้ำฉีดหน้าปกติน้ำแร่อะไรแบบเนี้ยมันก็ให้ความสดชื่นอย่างเดียวใช่ไหมให้ความชุ่มชื้นสดชื่นมันไม่จำเป็นต้องซื้อราคาแพงขนาดนี้ก็ได้อะอันเนี้ยคือเสียดายเรื่องราคาเรื่องเดียวเลย ที่เหลืออย่างอื่นดีหมดทั้งความชุ่มชื้นกลิ่นความสดชื่นแพคเกจจิ้งอะไรดีงาม แต่ว่าแพงไปหน่อย อันต่อไป อันเนี้ยคือได้มาลองมันชื่อโฮมิโอ คือได้ไม่ใช่ได้มาลองหรอกซื้อมาลองเองเพราะเห็นว่ามันเป็นแบรนด์ของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยคือหงชอบอุดหนุนของคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ อันนี้รู้สึกจะประมาณ500กว่าบาทมั้ง กลิ่นดีทุกอย่างดีเขาบอกว่ามันเป็นนาโนเทคโนโลยี กลิ่นดีกลิ่นออกแตงกวาแตงกวาเนื้อสัมผัสก็ดีเป็นเจลเดี๋ยวให้ดู เป็นเจลแบบเนี้ยแล้วบอกว่าช่วยเรื่องการกระชับรูขุมขนหน้าขาวกระจ่างใส เนี่ย แล้วก็ซึมเร็วมาก เป็นเนื้อเจลด้วยนะ แต่ใช้ไประยะหนึ่งหงหยุดใช้อย่างอื่นก่อนเวลาหงลองอะไรใหม่ๆหงจะหยุดใช้อย่างอื่นใช่ไหม แต่อันเนี้ยพอใช้ไปแล้วอุดตันค่ะคุณคะทั้งที่มันเป็นเจลมันไม่ควรจะอุดตันใช่ปะแต่อันเนี้ยคือขึ้นแบบ หน้าขึ้นเป็นเม็ดเม็ดแบบบีบออกมาได้เลยอะแล้วมันไม่โอเคอะ มันชุ่มชื้นแต่ว่า มันอุดตันคืออะไรเป็นเจลแต่อุดตัน คือจะบอกว่าเอ้ยเป็นเพราะตัวอื่นหรือเปล่าโนจ้ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงที่ใช้อันเนี้ย ตัวอื่นคือใช้ประจำไม่เคยอุดตันพอใช้อันนี้ปุ๊บหน้าอุดตันคือแปลว่าอะไรอันนี้ค่ะนะคะ ไม่โอเค นี่ไม่ work ตัวต่อไป อันเนี้ยคือเป็นแบรนด์รักมากเลยนะ The Body Shop อะแต่ดูอันนี้ดิ คือ oil เอยครีมเคลิมเนี่ยซื้อเติมเรื่อยๆแต่ไอ้ Body Mist เนี่ย อันนี้กลิ่นซัตซูมา490 บาทใช้ไปแค่เนี้ย คือไม่ถึงครึ่งขวดค่อนขวดอะเพราะอะไรคะ เป็น Body Mist มันควรจะมีกลิ่นใช่ไหม แต่สิ่งนี้ดมจากขวดมีกลิ่นแต่พอฉีดไม่มีกลิ่นจ้าคือกลิ่นไม่ติดแม้แต่แบบ20 นาทีเลยอะคือ แย่โมโห 490 เสียดายตังค์ อย่าซื้อไม่ดี ไม่โอเค Body Shop พัฒนาด่วนตัวนี้ไม่ work น่าดูหงุดหงิดไหมดูหงุดหงิดเสียดายจริงๆ แล้วมันเป็นแบรนด์ที่เราชอบไง เราก็ไม่อยากให้มันแบบทำอะไรแบบนี้ออกมา คือ Body Mist มันก็ควรจะมี คือโอเคเข้าใจว่าความหอมมันเป็น Body Mist มันก็ควรจะไม่ควรจะแบบหอมเหมือนน้ำหอมใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันซื้อครีมทาในหอมนานกว่าอีก อันต่อไปตัวนี้ อันนี้ยี่ห้อ Tropical Life ซึ่งหงซื้อมาพร้อมกับ Skin Plant ที่เป็น Rose Hip Oil อันนี้มันคือ Hyaluronic Acid เป็น raw material อะค่ะ คือมันเป็นเหมือนไอตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นเจลraw material คือเอาไว้ผสมกับครีมตัวอื่นๆ เป็น Hyaluronic Acid ซึ่งพอทาแล้วอะคือมัน Hyaluronic อะคือให้ความชุ่มชื้นใช่ปะแล้วมันเป็นน้ำน้ำเดี๋ยวบีบให้ดูก็ได้อ่ะเนี่ยเป็นน้ำน้ำแบบเนี้ย เป็นน้ำเลย เห็นปะ ยอมให้หยดลงพื้นเลยนะ คือเป็นแบบเนี้ย แล้วก็เอาไว้ผสมกับครีมตัวอื่นๆอะเพื่อที่จะแบบอันเนี้ยให้ความชุ่มชื้น แล้วตอนซื้อมาคือหงอะมันเหมือนเป็นเซต แล้วซื้อมากับ Rose Hip แล้วก็คิดว่าเออได้ตัวนี้มาด้วยก็ดีเป็นแบบเขาเรียกอะไรเอาไว้ผสมกับตัวอื่นเพิ่มความชุ่มชื้นใช่ปะแต่พอเอามาผสมปุ๊บอะแล้วมันไม่เห็นว่ามันชุ่มชื้นกว่าเดิมอะคือครีมอันอื่นๆของหงมันก็ให้ความชุ่มชื้นอยู่แล้วไง แล้วพอผสมตัวนี้ลงไปมันก็โอเค ไม่เห็นความชุ่มชื้นอะไร แล้วก็เอออาจจะเป็นเพราะว่าแบบครีมมันให้ความชุ่มชื้นอยู่แล้ว แต่พอไม่ผสมทาเดี่ยวๆ มันก็ไม่ได้ชุ่มชื้นอะคือมันเนี่ยมันแห้งไปแล้วอะแล้วมันก็ไม่ได้ถึงผิวชั้นในอะไรด้วยอะก็เลยแบบเสียดายยังเหลือเต็มอยู่เลยอะก็เลยเออเดี๋ยวไว้เอามาผสมเป็นครีมทาตัวละกัน อันเนี้ยนะคะ สุดท้ายละตัวสุดท้ายที่รู้สึกว่าซื้อทำไมเสียดายตังค์ก็คือตัวนี้ เนี่ย ตัวฮิตสุดยอด มันไม่ใช่ไม่ดีนะ Nature Republic เนี่ย มันดี มันดี มันไม่ใช่ไม่ดี แต่ที่เสียดายตังค์เพราะว่ามันเอาไม่อยู่ คือหงอะผิวแห้งมาก แล้วมันเหมาะกับคนผิวมัน เพราะว่ามันเป็นเจลแบบนี้ แล้วพอเนี่ยเป็นเจลอะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วพอทาไปปุ๊บอะมันไม่ชุ่มชื้นมากพออะเพราะผิวหงแห้งมากไง ก็เลยแบบเออไม่น่าซื้อมาเลยว่ะเห็นมันฮิตไง แล้วมันใช้ได้หลายแบบด้วยนะ มันเป็น aloe vera soothing and moisture คือเขาบอกว่ามันให้ความชุ่มชื้นใช้มาสก์หน้าใช้อะไรแบบเนี้ย หงคิดว่าเอาไว้ตอนแบบไปทะเลอะแล้วก็ตากแดดเยอะๆ หรือตอนที่คนแบบตีกอล์ฟหรือแบบเล่นกีฬากลางแจ้งแล้วโดนแดดมากๆผิวไหม้อะเอาตัวเนี้ยมาทาน่าจะโอเค คือเหมือนมันไม่ให้ผิวไหม้ แต่ถ้าทาเป็นแบบ ครีมทาตัวอะไรแบบเนี้ยไม่ work ไม่โอเคแล้วมันเป็นแบบ คือพอทาไปเสร็จอะแทนที่มันจะซึมมันเหมือนกองอยู่บนผิวอะมันเหมือนเป็นการเหมือนเคลือบไว้ไม่ให้ผิวไหม้ใช่ไหมแต่พอแบบถ้าเราจะทาเป็นบำรุงอะมันไม่บำรุงมันแค่ให้ผิวไม่ไหม้เฉยๆอะหรือถ้าแบบหน้าตากแดดมากๆเอาตัวนี้แช่ตู้เย็นไว้แล้วเอามาโปะหน้ามันก็เหมือนช่วยแบบไม่ให้ผิวมันร้อนอะแต่ถ้าถามเรื่องการบำรุงนะไม่โออันเนี้ย ถ้าซื้อเพราะว่าออกแดดเยอะหรือแบบผิวมันมากทาแล้วเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ยก็โอเคถ้าซื้อเพราะผิวแห้งอยากให้ความชุ่มชื้นนะไม่โอเค นะคะอันนี้ก็เป็น หมดแล้วนี่คือสิ่งที่ซื้อมาแล้วพลาดคือไม่เข้ากับตัวเองบ้างใช้ไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็ก่อนจะซื้อก็ลองไปลองที่พี่เขาขายก่อนที่หน้าร้านหรือว่าที่เคาน์เตอร์ก่อนว่ามันดีหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นแบบเนี้ยคือซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ไม่โอเคเสียดายตังค์เปล่าๆนะจ๊ะเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ ศึกษาดูใครที่จะไปซื้ออะไรลองตัดสินใจดูบางคนใช้แล้วอาจจะดีก็ได้นะคะ